คนอวดผีวันนี้ขอเสนอ เรื่องราวของเด็กหนุ่ม ที่ในระหว่างทางกลับบ้าน เจอเด็กหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ในสุสาน แขกรับเชิญของเราพร้อมแล้วครับสวัสดีครับคุณโอยามาดะมันตะ สวัสดีครับผมมันตะ ครับคุณมันตะ ช่วยเล่าเรื่องราวเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยครับ วันนั้นนะครับผมเพิ่งเรียนพิเศษเสร็จและกำลังรีบกลับบ้าน ในขณะนั้น กลัวว่าจะไม่ทันรถไฟเที่ยวสุดท้าย ก็เลยจำเป็น ต้องใช้เส้นทางลัดผ่านสุสานนะครับ โอ้ครับคุณมันตะแล้วเป็นยังไงต่อครับ ในระหว่างที่ผมกำลังปีนรั้วเข้าไปในสุสาน ผมเจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งน่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับผมนี่แหละ นั่งอยู่ในสุสาน มองดูดาว สายตาเหม่อลอย ผมคิดว่าเขาเป็นผีหรือเปล่า แต่ความจริงไม่ใช่ครับ เขาคือ โอเคโอเคมันตะไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวผมเล่าต่อเอง สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Shaman King ราชันแห่งภูต แต่ว่าไม่ใช่เวอร์ชั่นที่จบแบบปาหมอนนะ นี่คือ Shaman King ที่จบสมบูรณ์แบบ ที่ไทยออกมาโดยใช้ชื่อว่า Classic Collection ก่อนจะไปคุยกันเรื่องชาแมนเนี่ยผมขอมาบ่น Classic Collection หน่อยละกัน Classic Collection ราคาปกเล่มละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ข้อดีก็คือ เล่มใหญ่มีหน้าสีเหมือนต้นฉบับใช้กระดาษกรีนลีฟแล้วก็ปกสวยๆ แต่ว่าเรื่องคุณภาพงานพิมพ์นั้นนะ เหมือนไม่เคยผ่านการพิสูจน์อักษรเลย ภาพรวมยี่สิบเจ็ดเล่มเนี่ยพิมพ์ผิดเยอะมาก ชื่อตัวละครเนี่ยเปลี่ยนกลางอากาศก็มี ตอนแรกมาเป็นเต๋าหยวนอ่านไปอ่านมากลายเป็นเต๋าเอ็น จะเอ็นจะหยวนงงไปหมด แล้วก็ มีชื่อตัวละครที่อ่านแล้วรู้สึกว่ามันใช่เหรอวะ ก็คืออาซาคุระมิกิฮิซะ อ่ะฟังใหม่ อาซาคุระ มิกิ ฮิซะ คือมึงจะฮิซะได้ไง ตอนที่อ่ะตอนตอนตอนที่เห็นเนี่ยก็คือ เฮ้ยไม่มีคนเช็คเลยเหรอมาฮิซะฮิซะ แต่ว่าอ่านไปอ่านมาอ่านไปเรื่อยๆก็ ก็ชิน ก็ก็คงต้องฮิซะไป แต่สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนเป็นอาซากุระมิกิฮิสะ ก็สบายใจ ยังมีอีก เวลาเราอ่านการ์ตูนเนี่ยความโฟลว์ของประโยคเป็นอะไรที่แบบสำคัญนะ การแปลเรียบเรียงประโยคให้มันสวยเนี่ยมันเพิ่มอรรถรสการอ่านได้ ไม่ได้จะบอกว่า Shaman King ฉบับนี้แปลไม่สวยแต่จะบอกว่าในฉบับนี้เนี่ย พิมพ์ตกเล็กๆน้อยๆ ทำให้ความไหลลื่นในการอ่านลดลง อย่างเช่น เฮ้ยนี่ไม่ใช่ที่ที่นายควรอยู่นะ อ่า แต่เราจะเจอประโยคว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่ที่นายควรอยู่นะ สังเกตไหมครับคำว่าที่หายไป นี่ไม่ใช่ที่ที่นายควรอยู่กับนี่ไม่ใช่ที่นายควรอยู่ ถามว่าอ่านแล้วเข้าใจไหมก็เข้าใจ เข้าใจเหมือนเดิมแต่ว่ามันหงุดหงิดมันขัดใจแค่นั้นเอง อ่ายังไม่หมดการใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งอันนี้นะครับถ้าหากว่าใครอ่านการ์ตูนหลายๆค่ายเนี่ย เราจะพอจับจุดได้ว่าค่ายเนี้ยสรรพนามบุรุษที่หนึ่งเนี่ยจะใช้คำว่าฉันชอชิง อีกค่ายหนึ่งจะใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งเป็นคำว่าชั้นชั้นแบบชั้นวางของอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ขัดใจกับการใช้ฉันหรือชั้นเพราะว่าอ่านเป็นชั้นหมดอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับ Shaman King นะครับใช้ฉันกับชั้นเนี่ยสลับกันมั่วไปหมด เดี๋ยวฉัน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  ที่เด็ดสุดเลย ในเฟรมเดียวนะกรอบเดียวนะสลับกันสามครั้ง โดยบทพูดของเต๋าเลนสุดเบียวของเรานี่เอง เดี๋ยวผมจะลองอ่านในเฟรมนั้นให้ฟัง เต๋าเลนสุดเบียวพูดว่า ฉัน ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าแกมันก็แค่ทางผ่านของพวกฉัน ฉันฉันฉัน อยู่ในเฟรมเดียวโอ้โห คือต้องมีพิสูจน์อักษรหน่อยนะ เอาล่ะ Shaman King เริ่มจากพระเจ้าเป็นตัวตนนามธรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นเอาไว้ใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่สำหรับชาแมนกลายเป็นพระเจ้าได้จริงๆอย่างเป็นรูปธรรม หากชาแมนคนนั้น ได้ครอบครองวิญญาณที่สลักรวบรวมความรู้ทั้งหมดของมนุษยชาติเอาไว้ นั่นคือ Great Spirit ในทุกๆห้าร้อยปีจะมีการจัดการแข่งขันชาแมนไฟท์ขึ้นเพื่อค้นหาชาแมนที่แข็งแกร่งที่สุดจากทั่วโลก โดยที่ผู้ชนะจะได้ครอบครอง Great Spirit และดำรงตำแหน่งชาแมนคิงที่เปรียบเสมือนพระเจ้านั่นเอง พระเอกของเราครับอาซาคุระโยเป็นชาแมนหนุ่มน้อยที่แค่อยากใช้ชีวิตสงบสุขก็ต้องมาเข้าร่วมการแข่งขันชาแมนไฟท์ที่กำลังจะจัดขึ้น จึงเดินทางจากอิซุโมะมาโตเกียว และที่โตเกียวนี้เองโยได้มาพบกับอามิดามารุวิญญาณซามูไรสุดแข็งแกร่งที่กลายมาเป็นวิญญาณประจำตัวของเขา จากนั้นเรื่องราวการต่อสู้เพื่อเป็น Shaman King ของโยกับอามิดามารุก็ได้เริ่มต้นขึ้น คอนเซปต์เรื่องประมาณนี้ ชาแมนมีวิญญาณประจำตัวเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ชาแมนไฟท์ใครชนะได้ตำแหน่ง Shaman King ได้ครอบครอง Great Spirit และเปรียบเสมือนพระเจ้านั่นเอง สำหรับผมเนี่ย Shaman King ที่เคยอ่านในตอนเด็กเป็นการ์ตูนที่สนุกมาก และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีข่าวว่าจะมีการทำอนิเมะรีเมคเอามาลงใน Netflix ทำให้ผมเนี่ยตื่นเต้นอย่างแรงและกุลีกุจอไปหาอ่านใหม่อีกรอบแต่เป็นการมาอ่านใหม่อีกรอบในเวอร์ชั่นที่จบสมบูรณ์ Classic Collection ที่เพิ่งบ่นไปตะกี้นี่แหละ เอาล่ะ ณ เวลาที่ผมกำลังอัดอยู่นี้ Shaman King คือการ์ตูนที่แต่งเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ถ้าเอากลับมาอ่านในสมัยนี้เนี่ยจะเป็นยังไงจะสนุกเหมือนอ่านตอนเป็นเด็กหรือเปล่า คำตอบก็คือยังสนุกอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้สนุกเท่าเมื่อก่อน คือไม่เกี่ยวว่าเป็นการกลับมาอ่านซ้ำก็เลยไม่สนุกเหมือนเดิม แต่การอ่านตอนเนี้ยที่มีความคิดหรือว่ามีมุมมองกว้างกว่าตอนเป็นเด็ก มันทำให้ความสนุกของเรื่องนี้ลดไปจริงๆ จุดเด่นของ Shaman King ก็คือดีไซน์สุดเท่ของอาวุธของ Oversoul ความหลากหลายของตัวละครความหลากหลายของความสามารถความหลากหลายของวิญญาณ ที่ออกมาโชว์ของกันแต่ละทีเนี่ยเล่นใหญ่อลังการดาวล้านดวงดูทีไรได้ว้าวตลอด สำหรับการ์ตูนที่อ่านในตอนเด็กแค่นี้มันก็พอแล้ว เนื้อเรื่องก็เอาง่ายๆเลยว่าชนะชาแมนไฟท์ได้เป็น Shaman King คอนเซปต์ง่ายๆแล้วก็เดินเรื่องไปตามสเต็ป มีหักมุมบ้างเล็กน้อย เท่านี้ก็เป็นการ์ตูนในดวงใจได้แล้วครับสำหรับตอนนั้น แล้วก็ Shaman King เนี่ยเป็นเรื่องราวที่สร้างจักรวาลของตัวเองขึ้นมาได้โดดเด่นมาก ตั้งแต่ช่วงฝึกฝนของโยไปจนถึงการเข้าแข่งขันชาแมนไฟท์เนี่ย ขนาดที่ว่าการแข่งขันชาแมนไฟท์เป็นแบบทัวร์นาเมนต์แพ้ตกรอบถ้าเกิดมาคิดคิดดูเนี่ยการ์ตูนแพ้ตกรอบเป็นอะไรที่จืดสุดๆแต่ว่า Shaman King สามารถหาเนื้อเรื่องเสริมทำให้ทัวร์นาเมนต์สุดจืดเนี่ยไม่น่าเบื่อ คือไม่ใช่แค่ว่ามาแข่งทัวร์นาเมนต์ใครแพ้ก็ตกรอบพระเอกก็ชนะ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 ไปเรื่อยๆไม่ใช่แบบนั้น และการที่มีตัวร้ายโคตรเก่งเกินบ้านเกินเมืองอย่างฮาโอเนี่ย ก็ทำให้อยากรู้เหลือเกินว่าจะเอาชนะบักนี่ได้ยังไงวะ เก่งขนาดไหนเกินบ้านเกินเมืองขนาดไหนขอสปอยนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดว่าใครซีเรียสก็ข้ามไปสักสิบวิเนาะอะไรนะหนึ่ง สอง สาม ชาแมนที่แข่งชาแมนไฟจะมีค่าพลังอยู่ครับในขณะที่คนอื่นค่าพลังประมาณหมื่น สองหมื่นหรือห้าหมื่นหรือแสนอย่างเก่ง ฮาโอล้านสอง อ่า อืม เกินบ้านเกินเมืองขนาดนั้นแหละ นั่นแหละครับทำให้การวางตัวฮาโอขึ้นมาเนี่ยจะใช้แค่พลังใจสู้ไม่ได้ละเพราะว่าฮาโอมันเก่งหงำคนอื่นไปแบบเยอะมาก จะมาใช้แค่พลังมิตรภาพหรือพลังพหลโยธินพลังวิภาวดีมาสู้เนี่ยไม่ได้ ทำให้เราอยากรู้ว่าคนแต่งเนี่ยจะพลิกออกมายังไง ให้ฮาโอแพ้หรือว่าให้ฮาโอชนะหรือจะจบยังไงอยากรู้ตัวละครฮาโอเนี่ยทำให้เรื่องน่าสนใจ ซึ่งนอกจากฮาโอแล้วก็ยังมีคู่ต่อสู้ในทีมอื่นๆที่เก่งแล้วก็มีพลังที่น่าสนใจก็คือชาแมนจากทั่วโลกอ่ะมันหลากหลายมากมันมันน่าตื่นตาตื่นใจนะ และสถานการณ์ยุ่งยากหรือตัวร้ายเก่งๆคู่แข่งเก่งๆทั้งหมดมันก็ไปบีบไม่ได้บีบดิ มันส่งผลให้เกิดเป็นพัฒนาการของกลุ่มตัวละครหลักขึ้นมานั่นเองครับ เมื่อตัวละครหลักหรือกลุ่มพระเอกได้พลังใหม่ๆมา แฟนๆก็จะว้าวว้าวว้าวเจ๋งอย่างนั้นมันเจ๋งอย่างนี้ มันก็เพิ่มความตื่นตาตื่นใจให้กับคนอ่านได้อีก และจากที่พูดมาทั้งหมดทั้งคอนเซปต์เรื่องทั้งเนื้อเรื่องการดำเนินเรื่องและดีไซน์ตัวละคร Shaman King เนี่ยน่าจะเป็นการ์ตูนอมตะข้ามกาลเวลาได้อีกเรื่องหนึ่งสบายๆเลย แต่สุดท้ายก็คือถูกตัดจบครับถูกตัดจบครับถูกตัดจบครับ พร้อมกับฉากปาหมอนในตำนานที่ยังถูกพูดถึงกันจนทุกวันนี้ หลายคนคงจะเคยได้ยินคำว่าปาหมอนที่ใช้กับการ์ตูนที่ถูกตัดจบหลายๆเรื่อง ว่าจบแบบปาหมอนจบแบบปาหมอน ก่อนจะไปพูดถึงจุดด้อยของ Shaman King เนี่ยผมขอเล่าให้ฟังนิดนึงว่าปาหมอนเนี่ยมันสุดยอดยังไง อ่ะถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญเนี่ย คืนก่อนวันสำคัญจะทำอะไรกันครับ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ต้องไปสัมภาษณ์งานหรือว่าพรุ่งนี้มีสอบหรือว่าพรุ่งนี้มีเดทกับสาว คืนก่อนนั้นก็เป็นคืนที่ตื่นเต้นมากๆแต่จะตื่นเต้นแค่ไหนเนี่ยก็คงไม่ตื่นเต้น <laughs> ก็คงไม่ตื่นเต้นเท่าคืนก่อนศึกตัดสินหาพระเจ้าองค์ใหม่ของโลก ในคืนก่อนที่จะไปสู้กับฮาโอ คืนนี้เรามาปาหมอนกันเถอะเย้ เล่นปาหมอนกันผ่อนคลายจะว่าตลกก็ตลกหรือจะว่าอีหยังวะก็อีหยังวะเหมือนกัน ก็คงจะเครียดจัดแหละมั้ง อ่าไปเจอฮาโอนะก็เลยขอปาหมอนกันหน่อย และนั่นคือตอนจบของ Shaman King ในฉบับที่ถูกตัดจบครับ บทสรุปยังไม่มาด้วยซ้ำว่าเป็นยังไงแต่ก็ปาหมอนกันแล้วก็จบ โดนตัดจบไป ซึ่งทำให้คำว่าจบปาหมอนเนี่ยยังอยู่กับเรามาจนถึงทุกวันนี้เป็นตัวแทนของการ์ตูนที่ถูกตัดจบแบบไม่มีบทสรุปอะไรเลย เอาละครับทำไม Shaman King ถึงถูกตัดจบ มันมีจุดด้อยอะไรบ้างทำให้การ์ตูนที่เคยได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในช่วงแรกกลับต้องมาจบแบบปาหมอน โอเค หลังจากที่ผมอ่านเวอร์ชั่นจบสมบูรณ์ยี่สิบเจ็ดเล่มเนี่ย ในมุมมองของผมมีอยู่สองประเด็นหลักๆก็คือ หนึ่ง การคลายปมเหตุการณ์ที่ง่ายเกินไป เรื่องนี้เหมือนจะชวนตะขิดตะขวงตั้งแต่ตอนแรกๆของเรื่องและ ในช่วงบุกบ้านตระกูลเต๋าเนี่ย ผมว่าเป็นอีเวนต์สำคัญอีเวนต์หนึ่งเลยนะ แต่จบอีเวนต์แบบอืมอีหยังวะอยู่ ซึ่งในช่วงแรกเวลาเห็นอะไรแบบนี้อาจจะไม่คิดมาก แต่ว่าไอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นภาพจำของนักอ่านได้โดยที่ไม่ต้องเจอบ่อยๆ เหตุการณ์ที่ปูมาอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยที่สร้างอารมณ์ร่วมกับนักอ่านไว้แบบถึงพริกถึงขิงเนี่ยกลับมาคลี่คลายง่ายๆแบบใช้พลังใจหรือใช้ความรู้สึกจนมองข้ามความสมเหตุสมผลมากเกินไปเนี่ย ไอเหตุการณ์ประมาณอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแค่ครั้งสองครั้งเนี่ยก็มากพอที่จะคาใจคนอ่านได้แล้ว ประกอบกับสถานการณ์ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาในช่วงหลังเพื่อให้ทัวร์นาเมนต์มันไม่น่าเบื่อนะ ไอสถานการณ์พวกเนี้ยยิ่งกลายเป็นแผลใหญ่ คือไอเหตุการณ์ที่เอาเข้ามาแทรกเพื่อไม่ให้ทัวร์นาเมนต์น่าเบื่อเนี่ยดันเป็นเหตุการณ์ที่รีบแทรกรีบเสร็จเพื่อที่จะเดินเรื่องต่อไปคืออ่านแล้วรู้สึกได้เลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้กำลังเร่งเร่งเร่งอย่างเต็มสูบเพราะว่ากำลังจะโดนตัดจบ โอเคนี่คือข้อหนึ่งต่อไปสอง พัฒนาการของตัวละครที่ใช้ไม่คุ้ม อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ต่างๆ build up ออกมาให้ตัวละครมีพัฒนาการมีพลังใหม่ สร้างความตื่นเต้นให้คนอ่านได้ตลอด แต่ว่าการที่ตัวละครเก่งขึ้นก็ยังมีคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าอันนี้เป็นเรื่องเข้าใจได้ แต่ว่าจุดที่ขัดใจคือการอวยมากเกินไปว่าไอ้บักตัวละครเนี่ยพัฒนาขึ้นแล้วนะเก่งมากเก่งเวอร์ แต่ว่าอ่านแล้วไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ผมยกตัวอย่างตัวละครที่เข้าข่ายนี้ที่สุดนะ คือช็อกโกเลิฟ ช็อกโกเลิฟเนี่ยเป็นตัวละครที่ตอนแรกไม่ได้เก่งมากแต่พอไปเจอเหตุการณ์ต่างๆก็เลยพลิกนรกกลับมาเก่งอันดับต้นๆของกลุ่ม แต่ก็อย่างว่าคืออ่านแล้วไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย ซึ่งหลังจากเปิดตัวอย่างเทพแล้วเนี่ยบทมันดันไม่ส่งว่าพวกเนี้ยมันเก่งขึ้นแล้ว จนทำให้รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้เก่งขึ้นเท่าไหร่นี่หว่า เข้าใจอยู่ว่าเออตัวละครกลับมาเก่งก็ต้องมีศัตรูที่เก่งกว่าอยู่แล้ว ศัตรูก็ต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออเอออันนี้เข้าใจ แต่ว่าในเมื่อตัวละครมันเก่งขึ้นแล้วอ่ะก็ไม่อยากให้นักอ่านสัมผัสเลยว่าตัวละครนี้มันเก่งขึ้นจริงๆนะ คืออ่านแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเออมันเก่งขึ้นนะหรือเก่งขึ้นก็เออเก่งขึ้นนิดหน่อย นี่แหละครับคือสองข้อจากมุมมองของผม ซึ่งจากสองข้อที่ว่ามาถ้าพูดกันง่ายๆเลยก็คือใช้ทรัพยากรที่สร้างมาได้ไม่เต็มที่ ไอเนี่ยคือสองข้อเด่นๆนะนี่ยังไม่รวมการเล่าอดีตของตัวละครแบบทื่อๆนะ อย่างเช่นสู้กันอยู่สู้ไปสู้มาสู้ไปสู้มา ฮึในอดีตฉันน่ะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็เล่าอดีตแม่งซะเลย คือแบบโอ้ย ไม่มีวิธีที่ smooth กว่านี้เหรอ กับการยัดเยียดสิ่งที่คนเขียนชอบเข้ามาในการ์ตูนจนอ่านแล้วรู้สึกอึดอัด เนี่ยรู้เลยว่าคนเขียนอ่ะชอบรถชอบหุ่นยนต์แต่ไอ้ตรงนี้มันก็จะมองว่าเป็นความหลากหลายของพลังก็ได้นะ แต่ก็นั่นแหละเอออ่านแล้วมันก็รู้สึกแบบเหมือนมันผิดคอนเซ็ปต์ไปหน่อยนึงอ่ะ สรุปนะครับถ้าถามว่า Shaman King สนุกไหม ก็คือสนุก ด้วยความโดดเด่นของตัวละครทั้งพลังและนิสัยความเล่นใหญ่ของพลังวิญญาณการต่อสู้แบบสุดปังอลังการและการเล่าเรื่องที่ชวนให้ติดตาม แต่ว่าก็มีข้อเสียอย่างที่บอกไปนั่นแหละ โอเคครับ และนี่คือ Shaman King ราชันแห่งภูตตำนานที่ยังมีลมหายใจขวัญใจวัยเด็กของใครหลายๆคน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ